คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าในชีวิตนี้เหมือนเราต้องชนะอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะคำพูดของคนอื่นที่บาดลึกในใจ การเอาชนะความผิดหวังที่ยังค้างคาอยู่ข้างใน หรือแม้กระทั่งการเอาชนะใจตัวเองในวันที่รู้สึกอ่อนแอ เหมือนหัวใจมันไม่มีแรงจะสู้ต่อ ชีวิตที่ดูเหมือนเป็นสนามรบที่เราต้องมีชัยเหนืออะไรบางอย่างอยู่เสมอ บางทีมันก็ทำให้เราหลงลืมไปว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ชัยชนะ แต่อยู่ที่ใจเราต่างหากว่าเรายังรู้สึกสงบอยู่ไหมในทุกการต่อสู้ที่เราเลือกจะรับมือ ยิ่งเติบโตขึ้น เราก็ยิ่งเผชิญกับความคาดหวังที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งจากคนรอบข้างและจากตัวเราเอง เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่า คนเก่งคือต้องเอาชนะ ต้องสำเร็จ ต้องไม่ยอมแพ้ให้กับอุปสรรคใดๆ แต่ไม่มีใครบอกเราว่า ในบางสถานการณ์ การวางลงและยอมรับก็เป็นสิ่งที่ทรงพลังมากไม่แพ้กันเลย เราไม่ได้อ่อนแอเพราะเราไม่สู้ แต่เราเข้มแข็งพอที่จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรสู้และอะไรควรวาง เพราะไม่ใช่ทุกสมรภูมิที่เราจะต้องยืนอยู่ตรงนั้นเสมอไป การไม่ยึดมั่นไม่ใช่การยอมแพ้ ในทางพุทธศาสนามีคำสอนที่งดงามและลึกซึ้งมากคือ อนุปาทาน หรือการไม่ยึดมั่นถือมั่น คำนี้ไม่ใช่เพียงหลักธรรม แต่เป็นทางรอดของจิตใจในยุคที่คนเราถูกกระตุ้นให้ยึดมั่นกับทุกอย่าง ทั้งความสำเร็จ ชื่อเสียง หรือแม้แต่ภาพลักษณ์ของตัวเอง หลายคนเข้าใจผิดว่า การไม่ยึดคือการยอมแพ้ คือการปล่อยให้ชีวิตล่องลอยโดยไม่มีเป้าหมาย แต่จริงๆ แล้ว การไม่ยึดมั่น คือการมีสติรับรู้ว่า อะไรควรเก็บไว้ และอะไรควรปล่อยผ่าน เพราะเราจะไม่มีทางวางของหนักได้ ถ้าเรายังยึดมั่นว่ามันคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิต การไม่ยึดมั่นถือมั่น เป็นเหมือนการถือของร้อนๆเอาไว้ แล้วเจ็บแต่ไม่ยอมวางลง เพราะเราคิดว่าเราจำเป็นต้องถือมันต่อไป ทั้งที่การวางลงต่างหากที่จะช่วยให้เราหายเจ็บ เราต่างก็มีบางสิ่งที่เรายึดไว้แน่นโดยไม่รู้ตัว อาจเป็นความคาดหวังในตัวเอง ความเสียใจจากอดีต หรือความกลัวต่ออนาคต สิ่งเหล่านี้ล้วนฉุดรั้งใจไม่ให้เป็นอิสระ แต่เมื่อเราเริ่มมองเห็นว่า การวางไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคืออิสรภาพในใจที่แท้จริง เราจะรู้จักการอยู่กับปัจจุบันอย่างเบาสบายมากขึ้น ลองนึกภาพคนสองคนที่ทะเลาะกันอย่างดุเดือด คนหนึ่งตอบโต้ทันทีด้วยคำพูดแรงๆ ที่มาจากความโกรธ ส่วนอีกคนเงียบ ไม่พูด ไม่ปะทะ และเดินออกมาเงียบๆ ในสายตาคนทั่วไป คนที่โต้กลับอาจดูเหมือนเป็นฝ่ายชนะ เพราะเขาแสดงจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจน แต่หากมองให้ลึกลงไปอีกนิด คนที่เงียบนั้นอาจเป็นผู้ชนะตัวจริง เพราะเขาไม่ปล่อยให้ใจของตัวเองถูกลากไปในคลื่นอารมณ์ ไม่ปล่อยให้ความโกรธอีกฝ่ายมากำหนดการกระทำของเขา ความสงบในใจของเขาต่างหากที่เป็นชัยชนะที่มั่นคง และไม่มีใครแย่งไปได้ หลายครั้งที่ความเงียบคือการตอบสนองที่ทรงพลังที่สุด มันไม่ใช่ความกลัวหรือการหลบหนี แต่มันคือการเลือกที่จะไม่ต่อเติมความรุนแรงในสถานการณ์ที่เดือดพล่านอยู่แล้ว การที่ใครสักคนสามารถเลือกวางอารมณ์ได้ ในขณะที่อีกฝ่ายยังโกรธอยู่ คือการฝึกใจขั้นสูง และการชนะใจตัวเองในจังหวะนั้น คือรางวัลที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าคำชื่นชมใดๆ เพราะใจที่ไม่หวั่นไหว คือใจที่มีอิสรภาพ คุณอาจจะลองถามตัวเองในวันนี้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังพยายามชนะอะไรอยู่ และมันคุ้มค่ากับพลังใจที่ฉันใช้ไปหรือเปล่า บางทีแค่การตั้งคำถามแบบนี้ก็ช่วยให้เราหยุดและกลับมามองดูว่า อะไรคือสิ่งที่เรากำลังยึดไว้แน่นเกินไป ความคาดหวังของคนอื่น ความเปรียบเทียบในสังคม หรือแม้แต่ความกลัวในใจตัวเอง บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้ ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะเราเห็นว่าการต่อสู้นั้นไม่จำเป็นสำหรับความสงบของเรา ชัยชนะบางอย่างไม่ได้อยู่ในสายตาคนอื่น แต่อยู่ในใจเราว่าเรายังอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบหรือไม่ ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะไม่วิ่งตามเสียงจากภายนอก และหันกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง เรากำลังเลือกเส้นทางของความสงบ ทุกครั้งที่เราไม่ตอบโต้ในสิ่งที่ไม่จำเป็น เรากำลังปลูกเมล็ดของสติ ทุกครั้งที่เราให้อภัยตัวเองในวันที่ผิดพลาด เรากำลังฟื้นพลังใจอย่างลึกซึ้ง การฝึกใจไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีความรู้สึก แต่หมายความว่าเราจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้น ควบคุมเราได้ตลอดไป ขอให้วันนี้คุณได้พัก พักจากความต้องการเป็นคนเก่ง พักจากความอยากเอาชนะทุกอย่างในชีวิต และพักจากความรู้สึกว่าต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว ขอให้คุณได้กลับมาฟังเสียงลึกๆข้างในใจ เสียงที่อาจเงียบมาก จนเราไม่ได้ยินมันมานานแล้ว เสียงที่บอกว่าเราไม่ต้องชนะทุกครั้ง แค่ไม่แพ้ใจก็พอ อย่าลืมนะคะว่า ไม่มีใครสามารถแย่งชัยชนะที่สงบจากใจเราไปได้ ถ้าเราไม่ยอมให้มันหายไปเอง ใจที่สงบไม่ได้แปลว่าไม่มีคลื่นลม แต่คือใจที่แม้จะมีคลื่น ก็ยังวางอยู่ได้อย่างมั่นคง ขอให้ทุกลมหายใจในวันนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของคุณ เป็นพื้นที่ที่คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องชนะใคร แต่ได้อยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนและเข้าใจ นั่นแหละคะ คือชัยชนะที่แท้จริง ที่ใครก็แย่งจากคุณไม่ได้